สวัสดีค่ะจะเจอกับมาดามริชเหมือนเดิมนะคะที่ช่องของมาดามริชเองแล้ววันนี้มาดามมากับเกม Bakery Bonanza ค่ะ พูดถึงของกินแล้วก็น้ำลายไหลตลอด <laughs> ทุกคนนี่ขนาดเล่นเกมไปเฉยนะวันนี้มาดามพกทุนมาที่ 1,500 บาทถ้วนๆเลยค่ะมา 1,500 มาดามพา bet เลยดีกว่าว่ามาดามจะพาปั้นทุน 1,500 เป็นเท่าไหร่ทุกคนค่ะ 1,500 เนี่ยเล่นสนุกสบายๆนะทุกคนนะเป็นทุนที่แบบกรุบกริบกริบเกรมาก เริ่ม bet กันเลยดีกว่านะคะ10 บาทค่ะทุกคนโอ้เปิดมาหลัก10เลยนะไม่ธรรมดานะคะวันนี้เปิดเทอร์โบให้เรียบร้อยค่ะ โอ้โห มาเลยมาเลยเปิดมาให้ได้ให้ปังคำเตือนนะคะสำหรับน้องๆหนูๆที่อายุต่ำกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะหรือว่าท่านใดที่ประสบปัญหาทางการเงินไม่ควรเล่นตามมาดามเด้อดูมาดามเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะหรือว่าดูเหงาเหงาก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับมาดามได้เลยนะจ๊ะ มาดามว่างตลอดแหละ แต่ไม่มีคนมาคุยกับมาดามเลยนะคะเหงาเวอร์ซ่องมาดามน่ะ มันก็เคยคึกคืนมาก่อนแหละสาวโอ้ตัวแพงมาแล้ว420 บาท โอ้ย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  โหข้าวหลามตัดก็มาเด้อวาย3ตัวจ่อแบบนี้แตกคู่กะมากระลอง144นะพี่น้าสาว หล่อนจ้ารอบนี้ super mega 811 บาท เอ้า เอาสิ ยังไง เฮ้ยทุกคนตัวคูณมันก็ได้อยู่นะทุกคนนะ อ๋อมันทำไมหมุนเร็วจังอะมาดามปิดเทอร์โบก่อนนะ มันก็ฟาวโพด มาดามก็เลยจะดูไม่ทันขนาดใส่แว่นตาเราแล้วเนี่ย <laughs> ขนาดใส่แว่นยังดูไม่ทันสัว โอ๊ย โอ้โห bet 10มันก็เกิดอยู่นะ แต่มันยังเกิดไม่พอมาดามก็อยากเกิดมากกว่านี้ตัวแพงมาแล้วนะทุกคนนะแต่อยากให้มามากกว่านี้อีก ยังไงล่ะจ๊ะยังไงล่ะจ๊ะ เฮ้ย ไหลไปเรื่อยๆเลย bet 10 บาทเนี่ยไหลเรื่อยๆเลยนะคะ เอ้ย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 เบเกอรี่อุ้ยโบนัสจะเข้าเหรอเมื่อกี้ทุกคน แวบแวบนะแวบไปแวบมา เหมือนจะมาแต่ไม่มาไม่ไปนะคะ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เงียบฉี่เลยอะทุกคน พักหลังๆนี้เริ่มเงียบแล้วอะ โอ้ โอ้โห มันไม่มีวายแตะคู่อะมันน้อยมากเลยทุกคน เฮ้ยเจอชีสเค้กป้า1,080เมื่อกี้โอ้โหนาง โอ้โหเธอจ๋า1,098 บาทโฮ้ย ใส่เบ็ดเพิ่มสิคะรออะไร 50 บาทไปเลยจ้าแม่จ๋าอุ้ย ระดับนี้นะคะลุ้นกันยาวๆเลย เฮ้ยเมื่อกี้เข้าสวยมากคือแบบช็อตสุดท้ายจริงๆลุ้นจนแบบ อีกนิดเดียวคือจะกดหยุดแล้วอะ แต่เขาก็เข้าจนได้นะคะและเราก็หากันจนเจอ โอ้ยอะไร แต่ละวันของมาดาม พูดเข้าป่าเขาดงไปทั่วไปทีบนะ เออสวยมากนั่นแหละ ไหลต่อไปเลยยาวๆ ให้มันได้อย่างงี้ให้มันได้อย่างงี้ เอ้า โอ้โหพอปิดเทอร์โบแล้วแบบ ไม่เข้าเลยอ่ะเดี๋ยวลองเปิดสิเอาเลิกเอาชัยใหม่สิเออมาเลยหัวใจแตกมา75 บาทสวยมากไหลไปต่อเลยสวยสุดๆนั้นแหละสาว โดนัทยังมีรูเรียบร้อย ไอเราก็ลุ้นตัวแพงเข้าอยู่นะ ก็ไม่มาสักทีทุกคน เดี๋ยวเหอะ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  สามช่องนี้จะล่วงไม่ล่วงจะล่วงไม่ล่วงหล่นมาไม่หล่นเอ้ย เฮ้ยเอาดิรอบนี้ไม่มาเค้กก็แตกแค่ไหนเถอะ มาไหมจ้าหู เรียบร้อยมาแบบไม่ต้องลุ้นงงปะ โอ้โหไอตอนที่ลุ้นแทบตายก็ไม่มานะทุกคนนะ มาแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะเมื่อกี้โอ้โห มาเลยเจอเลย10หมุน ขอให้ได้ขอให้โดนกับรอบนี้แหละนะทุกคนนะ โอ้ยเค้กปอนมาเด้อ225 บาท อย่าให้เขาได้ไหลนะคะ โอ้ ขอลุ้นยาวๆหน่อยเหอะเกมนี้ เฮ้ยทุกคน วันนี้เค้กเป็นปอนไม่ค่อยมาเอามากระลองแตก45 บาทอุ้ยทุกคนหลายคนน่ะแบบตอนนี้ไปเล่นเกมไหนกันคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับมาดามหน่อยนะเพื่อมาดามจะไปจัดบ้างโอ้โหมาดามก็วนเวียนวนเวียน อยู่กับเกมเดิมๆที่มาดามเคยเล่นนะทุกคนนะ แต่ว่าปรับทุนแบบสวิงเลยทุกคน ชอบทุนเยอะทุนน้อยมาดามโอ้โหจัดหนักเวอร์นี่ 3,690 นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ สาว 4,027 บาทโอ้ย บ้าบอโอ้โห เจอครัวซองหน่อยไหม210 บาท เอาดิเอาดิเอาดิ โหยทุกคน ตัวแพงวันนี้ไม่ได้ออกรัวมากนะทุกคนนะมันไม่ได้มาคู่กับวายอะถ้าวันนี้มาแต่คู่กับวายนะคือ ร้องแล้วมีร้องไปหลายช็อตนะทุกคนนะจริงๆช็อตชีสเค้กตอนแรกที่เปิดมาจริงๆช็อตนั้นสวยมากทุกคน ครึ่งหมื่นนะคะได้อยู่ได้อยู่ จบที่เท่านี้แหละ เรามาไกลเท่านี้ก็ดีเหลือเกิน จริงๆแหละ โอ้ ไม่ทันใจละปรับเบ็ดดีกว่านะคะไม่อยู่แล้วนะคะ เอาแบบ คลิกดีกว่ามาอันเนื่อง เอาดิกล้าไหลเปล่า ไปเองเลย กดเองให้มันรู้ไปเลย จะไหลไหมช็อตนี้โอ้โหไหลดอกจิก ตัวน้อยตัวนิดกระจิตริดเวอร์เอาไป โอ้โหทุกคน ไปเลยครับ ไปเลยครับไปเลยครับยาวๆ อุ้ยพอมาดามแบบได้กดเองนะมันก็ไม่ค่อยพูดเนาะทีนะมาดามก็แบบโอ้โหมัวเลงอยู่ว่า ไหลหรือยัง ไปหรือยังโอ้โหเรียบร้อย 20,800 บาทช็อตเดียวเฮ้ยโอ้อยู่ดีก็มีแรงในการ คลิกเองขึ้นมาทันทีนะคะ <laughs> 23,960 บาทโอ้ยอยู่ดีๆก็อยากจะกดเองขึ้นมาเฉยเลย เอ้ยมันก็ได้อยู่นะสาว ว้าบุญว้าบาป อัปเดตขึ้นเลยนะคะทันทีทันใด ใครมันจะไปอยู่วะ600ไปเลย ระดับนี้ ไหลไหมเนี่ยไหลไหมเนี่ยอยากได้ตัวแพงเหมือนเมื่อกี้ทำไงอ่ะโอ้ย 1,200เฮ้ยไม่มาว่ะ โอ้ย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 ก็ลุ้นอยู่นะว่าแบบ จะแตกต่อหรือเปล่าจะมาไหมโอ้ย เธอ ทำไมเงียบแบบนั้นอะให้อีกสัก 2-3 ทีแล้วกันนะ เป็นการส่งท้ายใครที่อยากเล่นตามมาดามริชก็อย่าลืมคลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะไปลองเล่นตามมาดามกันได้รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนเอ้ยสวยมากช็อตนี้คูณไปเลย 6,960 วายไหลไหมช็อตนี้เรียบร้อยคูณ12 42,000เฮ้ยเข้าจนได้ 2-3 หมุนของมาดามริชนี่แน่นี่แน่ อย่าให้ได้ไหลบอกก่อนเรียบร้อยเป็นแบบ ช็อตส่งท้ายที่โคตรสุดโอ้โหครึ่งแสนนะคะทีเดียวไหลทีเดียวรู้เรื่อง ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ของมาดามริชอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe มาดามกันด้วยแล้วกันนะจ๊ะวันนี้มาดามขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในเกมถัดไปบ๊ายบายจ้า